ซื้อเครื่องเจียไปแล้วแต่ยังใช้ไม่เป็นดูคลิปนี้เลยครับ สอนใส่ใบตัดเหล็กเครื่องเจียสี่นิ้วและการใช้งานเบื้องต้นครับ โดยปกติแล้วนะครับ เครื่องเจียสี่นิ้วจะมีความเร็วรอบในการหมุนมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อนาทีนะครับ ซึ่งเวลาเราเลือกซื้อใบตัดเหล็กใบตัดสแตนเลสใบเจียนะครับก็ให้เลือกใบที่มีความเร็วรอบสูงกว่าตัวเครื่องนั่นเองครับ และข้อควรระวังนะครับ ตรวจเช็คใบก่อนใช้งาน ใบเก่าใบชำรุดใบแตกหักอย่าไปใช้เลยครับเพื่อความปลอดภัย ต่อมานะครับ การเลือกใบตัดมาใช้งาน ผมจะสังเกตตรงที่เส้นใยตะข่ายนะครับ ถ้าเรียงตัวหนาๆแบบนี้น่าใช้ครับ เพราะว่าเส้นใยไฟเบอร์พวกนี้นะครับ จะป้องกันการแตกกระจายของใบได้ดีครับ ต่อมาครับ สังเกตตรงรูใบตัด ส่วนใหญ่จะทำเป็นแบบสแตนเลสนี้นะครับ และบางรุ่นจะเป็นแบบโฟม มีความหนานูนนิดนึงนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิตใบตัดเลยนะครับ ทีนี้มาถึงวิธีการใส่ใบตัดเหล็กแล้วนะครับ ตรงเครื่องเจียนะครับจะมีแหวนรองอยู่หนึ่งตัว ซึ่งปกติเราก็จะไม่ค่อยได้ถอดอยู่แล้วนะครับ ตรงแหวนรองด้านล่างนี้ วิธีใส่ใบนะครับ ให้เราหงายด้านที่ไม่มีโลโก้อยู่ทางด้านบนนะครับ จากนั้นใส่แหวนประกบนะครับ ให้เราเอาด้านเรียบลงไปประกบนะครับ สังเกตว่าด้านบนเนี่ยจะมีนูนๆอยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้ประแจขันให้แน่นขึ้นอีกครับ โดยประแจตัวนี้จะมีแถมอยู่ในชุดเครื่องมือแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มทางด้านหลังเครื่องนะครับ ปุ่มสีดำๆ ใช้นิ้วชี้กดลงไปครับ พอกดเสร็จแล้วเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ พอเราหมุนฝาประกบจนแน่นนะครับ เราจะรู้สึกว่าตึงๆมือก็ให้หยุดได้ครับ ทีนี้บางคนยังไม่รู้จักนะครับ ว่าปุ่มด้านหลังเครื่องเนี่ยมันมีไว้ทำอะไร ปุ่มข้างหลังนะครับ ผมจะเรียกมันว่าปุ่มหยุดหมุนนะครับ เมื่อเรากดที่ปุ่มด้านหลังเนี่ย เฟืองมอเตอร์ก็จะไม่ทำการหมุนนะครับ มันจะล็อกอยู่กับที่เลยนะครับ จะมีไว้เมื่อตอนใส่ใบเข้าแล้วก็ถอดใบออกนะครับ เมื่อมอเตอร์หยุดหมุนแล้วเราสามารถถอดเฟืองประกบโดยใช้ประแจขันออกมาได้อย่างง่ายเลยนะครับ มาสู่ขั้นตอนสำคัญนะครับ เรื่องความปลอดภัย ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าบังใบนะครับ หน้าที่ของเขาก็มีไว้ป้องกันเศษแผ่นตัดกระเด็นมาโดนเรานั่นเองครับ การปรับทิศทางบังใบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะให้ทิศทางบังใบเนี่ยอยู่ทางด้านหน้าเรานะครับ เพื่อบังเศษที่แตกแล้วก็กระเด็นมาสู่เรานั่นเองครับ เวลาใส่นะครับก็ขันหลวมๆก่อนนะครับ แล้วก็ปรับทิศทางให้แน่นอนครับ จากนั้นใส่ใบตัดเหมือนขั้นตอนแรกที่เราทำเลยนะครับ จากนั้นก็ให้ใส่แบตเตอรี่พร้อมใช้งานแล้วครับ ต่อมานะครับ แขนช่วยพยุงเครื่องเจียนะครับ เอาไว้ป้องกันเวลาเราตัดแล้วเกิดอาการสะบัดนะครับ ช่วยทำให้เราประคองเครื่องเจียมั่นคงขึ้นครับ เครื่องเจียไฟฟ้าไร้สายนะครับ จะมีปุ่มล็อกมอเตอร์ให้หมุนตลอดเวลาด้วยนะครับ จะเป็นปุ่มกลมๆตรงกลางด้านจับนะครับ และทุกครั้งที่เราใช้เครื่องเจียนะครับ เราควรมีอุปกรณ์ป้องกันด้วย เช่นถุงมือและแว่นตานะครับ ช่วยป้องกันเศษใบแตกไปกระเด็นสู่อวัยวะของเราได้ครับ ทาง ดี ดี ทู ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังฝึกใช้เครื่องเจียสี่นิ้วนะครับ และถ้าคุณผู้ชมสนใจเครื่องเจียสี่นิ้วไร้สายมากิต้าตัวนี้นะครับ มาพร้อมแบตถึกสองก้อนนะครับ หรือถ้าใครอยากได้สว่านไฟฟ้าด้วยก็จัดเซ็ตสุดคุ้มไปเลยนะครับ บอกเลยว่าซื้อกับร้านเรานี่คุ้มจริงๆ เพราะได้ประกันเต็มถึงสองปีนะครับ ดี ดี ทู เครื่องมือช่างสร้างงานสร้างรายได้ครับ